มาถึงเรื่องของ คลิปพนักงานของรถเมล์สาย8 นะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วก็
ครับ
คนขับรถเมล์
อืม
ที่ไปโต้เถียงกับทางผู้โดยสารนะฮะ
ครับ
ก็มันเริ่มต้นมาจากการที่พอไปจอดรับเขาแล้วเนี่ยแล้วก็เลย จอดปุ๊บเขากำลังไปขนกระเป๋าขึ้นรถเมล์ปรากฏว่ารถเมล์คันนี้ก็ออกไปเฉยเลย
อืม
นะผู้โดยสารต้องเดินตามไปช่วงที่ติดไฟแดงนะฮะถึงจะได้ขึ้นรถเมล์แล้วก็เป็นคลิปที่มีการโต้เถียงกันในวันนี้นะครับวันนี้รัฐมนตรีคมนาคมคุณชัชชาติเนี่ยบอกว่าก็ทราบชื่อพนักงานแล้วก็ทั้งพนักงานขับรถแล้วก็พนักงานเก็บสตางค์แล้วนะครับเรื่องนี้ก็มอบหมายให้ทางคุณสมชัยสิริวัฒนโชคปลัดกระทรวงคมนาคมไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทราบชื่อของบริษัทต้นสังกัดด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณชัชชาติเคยบอกไว้ว่ารถเมล์สาย8เนี่ยมีผู้รับประทานอยู่3เจ้าด้วยกัน
อืม
ครับ
ทั้ง2คนนี้นะฮะทั้งกระเป๋ารถเมล์และคนขับรถเมล์เป็นพนักงานของบริษัทซับ888 จำกัดนะครับ และในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีหนังสือ มาจาก ทางผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพคุณโอภาสเพชรมุนีนะครับ ก็บอกว่านะครับพนักงานขับรถคันนี้นะฮะ สาย8นี้ชื่อนายสมบูรณ์ขับรถคันหมายเลข 35-102 นะฮะหมายเลขทะเบียน 10-9778 กรุงเทพนะครับ ซึ่ง ได้มีการสั่งให้สอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับมีการเชิญบริษัทซับ888 ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรถโดยสารเอกชนร่วมบริการสาย 8 พร้อมกับพนักงานประจำรถคันที่เกิดเหตุมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะครับในวันนี้ก็ผลการสอบสวนก็ปรากฏว่าพนักงานมีความผิดจริงตามที่ถูกร้องเรียนนะฮะก็จะมีโทษดังนี้นะครับ 1. พักการเดินรถคันที่เกิดเหตุเป็นเวลา 10 วัน 2. ให้บริษัทซับ888 จำกัดลงโทษพนักงานทั้ง2คนโดยไม่ให้ปฏิบัติงานบนรถโดยสารของบริษัททุกคัน 3. นะครับทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจะมีหนังสือไปถึงผู้ประกอบการรถโดยสารเอกชนร่วมบริการทุกรายไม่ให้รับพนักงานทั้งสองคน
อืม
เข้าเป็นพนักงานประจำรถอีกต่อไปโอ้โหข้อนี้แรงเลยนะฮะ
หนักเลยนะฮะ
แล้วก็ข้อ4นะฮะจะส่งประวัติของพนักงานทั้งสองคนให้กรมการขนส่งทางบกบันทึกไว้ในประวัติด้วย
ครับ
โอ้โห
แสดงว่าต้องเลิกอาชีพนี้ไปเลยอะ
คือไปที่ไหนก็ไม่ได้เลย
หรือ
ไปไม่ได้แล้ว
หรือไม่งั้นไปขับให้กับส่วนอื่น เอกชนนู่นเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไปขับรถตู้
รถตู้เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ไหมเพราะขับรถร่วมก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
รถร่วมก็ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
รถตู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่า
รถตู้ได้ไหม
มันมีรถตู้ที่เป็นรถร่วมก็มีนะ
เออ
ใช่ไหมรถตู้
ใช่
รถตู้ที่เป็นขสมกมี
ขสมก กับรถร่วมก็จะมีใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้โหนี่ ข้อ3นี่โหดเลยนะ
ครับ
ไม่ให้รับทั้งสองคนนี้เข้าเป็นพนักงานอีกต่อไปจะมีหนังสือไปถึงเอกชนทุกราย
ใช่ผู้ประกอบการรถโดยสารเอกชนโอ้โห
โอ้โห
ขับแท็กซี่
แท็กซี่อาจจะได้
ลงมาระดับนั้นเลย พูดง่ายๆตกงานเลยอ่ะ
อืม
ตกงานเลย
นี่แหละฮะ พูดถึงรถตู้แล้ววันนี้ท่านปลัดกระทรวงคมนาคมนะฮะคุณสมชัยสิริวัฒนโชตินะฮะได้เข้าไปคุยกับผบ.ตร.ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ จะดูเรื่องของรถตู้เถื่อนการวิ่งซ้อนทับเส้นทางนะครับการจัดระเบียบรถตู้โดยเฉพาะแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นี่ฮะ จะดูทุกมิติเลยนะฮะทั้งคนขับตัวรถเส้นทางการบังคับใช้กฎหมายซึ่งจะในอนาคตเนี่ยจะมีการจำกัดความเร็วของรถโดยสารสาธารณะไม่ให้เกินความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะครับ
ครับ
จะกวดขันการบรรทุกผู้โดยสารเกินอัตราอย่างจริงจังด้วย จะเริ่มต้นนำร่องในพื้นที่หลัก 12 จุดก็แน่นอนแล้วฮะที่ท่านเห็นนะฮะอนุสาวรีย์ชัยหมอชิดนะครับจตุจักรบางนาราม 1 ราม 2 นี่แหละฮะ แล้วก็ทางด้านของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้นะฮะพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยก็มีการแถลงสถิติการชุมนุมของกลุ่มต่างๆอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรถแล้วฮะ
ครับ
อืม
ก็แถลงการชุมนุมของกลุ่มต่างๆโดยย่อในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะยังไม่ครบปีดีมีการชุมนุมทั่วประเทศไปแล้ว 3,343 ครั้งเป็นการชุมนุมเรียกร้องทางการเมือง 1,400 กับ 4 ครั้ง การชุมนุมเพื่อปากท้องสังคมเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ 1,900 กว่าครั้งนะครับนี่ฮะซึ่งกรกฎาคมกรกฎาสิงหากันยามีสถิติการชุมนุมสูงสุด 3 เดือนนี้เนี่ยนะฮะ 1,148 ครั้ง
อื้อฮือ
พูดถึงการชุมนุมแล้วล่าสุดวันนี้นะฮะกองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณก็มาปักหลักชุมนุมอยู่ที่ด้านหน้าทำเนียบแล้วนะฮะ
ครับ
อยู่ที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะฮะ ก็หลังจากที่อยู่ตรงสวนลุมมานานก็หลายคนก็อาจจะลืมเลือนไปแล้วว่าเฮ้ยเขายังชุมนุมกันอยู่นะ
เออ
คุณอะไรคุณไทยกรน่ะนะฮะ
คุณไทกร
ครับ
ใช่ฮะ
พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณ
ใช่
แล้วก็พลเรือเอกชัยสุวรรณภาพ
เข้ามาอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็เนื่องจากมีการชุมนุมของกลุ่มนี้นะครับตรงบริเวณทำเนียบแล้วก็มีกองทัพธรรมด้วยนะครับทาง นครบาลก็มีความจำเป็นจะต้องตั้งจุดตรวจ เพื่อปิดการจราจรบริเวณแยกสวนมิกสกวันแยกนางเลิ้งและแยกวัดเบญนะครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนื่องจากเกรงว่าจะมีมือที่3มาก่อเหตุนะครับ ฉะนั้นก็เน้นย้ำนะฮะว่ามันจะมีด่านใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับ
อืม
ถ้าท่านไม่มีธุระป่าปังอะไรหรือว่าใช้เส้นทางอื่นได้ก็เลี่ยงไปอ้อมไปนะครับ
อืม
นี่ฮะ
มีเรื่องรถอีกสักข่าวหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์แถวแถวอำเภอบ้านด่านนะครับ มีเหตุการณ์รถกระบะคันหนึ่งนะครับ เสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้อยู่ที่ข้างทางบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 20 บนถนนสายบุรีรัมย์สตึกแถวแถวหน้าแขวงการทางโนนสวรรค์นะครับสภาพเนี่ยพังยับเยินเลยนะฮะ
ครับ
แล้วที่น่าตกใจก็คือว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยทั้งหมด 17 คน เป็นเสียชีวิตคาที่เนี่ย15 แล้วก็ตอนหลังเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกนะฮะรวมเป็น 17 ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ย6รายนะฮะ แล้วถามว่าโอ้ทำไมคนถึงไปอยู่ในรถคันนี้เยอะนะครับก็เลยมีที่มาที่ไปเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยมีการตรวจสอบนะครับหลักฐานต่างๆที่ อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับมีเพียงเอกสารหลักฐานบัตรประชาชนของนายชวลิตถาวรคำอายุ 24 ซึ่งเป็นคนขับเท่านั้น แต่ว่าผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยไม่มีหลักฐานปรากฏเลยนะฮะ ซึ่งมาทราบภายหลังนะครับว่าเป็นคนงาน ลาวที่กำลังเดินทางกลับ บ้านเกิดที่ประเทศลาวโดยสารรถคันนี้
อืม
มาจากจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเสียหลักพุ่งถลายลงไปที่ข้างทางนะครับ ซึ่งมีผู้ที่รอดชีวิตคนหนึ่งชื่อนายภูเหลี่ยมวงรัตน์นี่นะครับ
อืม
เป็นคนแขวงสารวันสปป.ลาวเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า ออกจากบ้านที่สมุทรปราการตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จะไปเยี่ยมแม่ที่สปป.ลาว โดยใช้เส้นทางผ่านด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี ก็เลยโทรศัพท์เรียกนายชวลิตซึ่งเป็นคนขับรถส่ง แรงงานต่างด้าว ซึ่งเป็นแรงงานเถื่อนนี่นะฮะ
อืม
มารับแล้วก็มีที่นั่งว่างพอดีก็เลยมากับภรรยา นั่งกันมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ23คนได้ทั้งคันเนี่ยรวมคนขับเป็น24คน
อ่า
นะฮะ โอ้โหเบียดกันมาแน่นเลยนะฮะ แต่ที่สุดแล้วเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุซะก่อนส่วนสาเหตุนี่ทางตำรวจนี่ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่เกิดเหตุเนี่ย พบ ขวดเหล้าอยู่ข้างประตูรถคนขับแล้วก็พบยาบ้าในตัวคนขับ1เม็ดไม่รู้ว่าดื่มเหล้าด้วยหรือเปล่า หรือว่าหลับในหรือยังไงเนี่ยนะฮะ
อืม แต่เข้าใจว่ามาเร็วแน่เพราะว่าตำรวจบอกว่าเส้นนั้นเนี่ยนะฮะเส้นนั้นมันไม่มีด่าน
ขับมาเร็วมาก ครับ
อืม
นะเพราะถ้าเกิดว่ามีด่านเนี่ยรถคันนี้ไม่รอดแน่ เพราะว่าโอ้โหบรรทุกมาแบบนี้
ต้องโดนตรวจ ครับ
นะซึ่งมันมีการดัดแปลงแล้วก็บรรทุกเกินเนี่ยผิดแน่นอนนะครับก็แสดงว่ามาในเส้นทางที่ไม่มีด่าน
ครับ
นะซึ่งคนขับรถดูก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้นะครับเพราะว่ามันมีรายงานเข้ามานะครับว่า รถคันนี้เนี่ยนะฮะมาในเส้นทางที่เหมือนกับจะเลี่ยงเส้นทางนะครับ
เลี่ยง
แล้วก็เลยมาใช้เส้นทางนี้ที่มันไม่มีด่านแต่ที่สุดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจนได้นะฮะ
นี่นะ และเกี่ยวอะไรกับเรื่องของแรงงานเถื่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ใช่
นะฮะทางตำรวจเขาก็จะดูเรื่องนี้นะฮะ17 ศพนะฮะ โดยที่ไม่ได้ชนกับใครเลย
ครับแต่มันมีรายงานข่าวนะครับแหล่งข่าวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าที่
นี่นะฮะ
ตรวจสอบผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในรถคันนี้แล้วก็ไม่พกเอกสารส่วนบุคคลติดตัวเลยเนี่ยนะครับ
เพราะ
เพราะว่าเขาใช้วิธีการแบบนี้เวลาที่เขาจะข้ามฝั่งกลับไปที่ลาวเนี่ย ถ้าเขาพกเอกสารติดตัวแล้วเขาถูกจับเขาจะถูกบันทึกชื่อ
อืม
อืม
แล้วครั้งต่อไปเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้แล้ว
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่พกเอกสารเลยเนี่ยสมมติว่าถูกตำรวจจับปุ๊บอย่างมากก็ถูกผลักดันส่งตัวกลับประเทศซึ่งเขาก็จะกลับอยู่แล้ว แล้วก็อย่างมากก็เสียค่าปรับคนละ300
อืม
บาท
อ๋อ
ก็เลยไม่มีเอกสารติดตัวแล้วก็ใช้วิธี
แล้วเดี๋ยวมาใหม่ได้
มาใหม่ได้กลับมาใหม่ได้
เพราะชื่อไม่ถูกแบล็คลิสต์
ไม่ถูกแบล็คลิสต์ แล้วก็ใช้วิธีแบบนี้ฮะว่าจ้างพวกที่รับส่งอะ ที่รู้เส้นทางว่าไม่ต้องผ่านด่านตรวจเนี่ยไปส่งให้ถึงปลายทางแล้วก็ลักลอบข้ามแดนผ่านไป
อืม
ดังนั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะสูญเสียเยอะนะฮะ
แล้ว
แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ใช่
ใช่ นะฮะ
ดูสิฮะโอ้โห
แล้วก็บรรทุกคนหนึ่งนะฮะเขามีตัวเลขออกมานะครับกระบะคันหนึ่งเนี่ยพอดัดแปลงแล้วสามารถบรรทุกคนงานได้เที่ยวหนึ่งเนี่ย30 คน
อืม
ค่าเดินทางนะต่อเที่ยวเนี่ยคนหนึ่งประมาณสัก 3,500 บาท
โอ้โห
ฉะนั้นครั้งนี้บรรทุกมา23 คนก็23คูณ 3,500 ประมาณสัก 80,000 กว่าบาท 80,500
เส้นทางไกลมากนะ
อืม
เออ
สมุทรปราการไปอุบลเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ไกลมากนะฮะ แล้วนั่งอัดกันเข้าไปนะโอ้โห
อืม
อันนี้23คนใช่ไหมคนขับต่างหากโอ้โห
ครับ
ใช่
23คนในกระบะหลังอ่ะ
แน่นมาก
โอ้โห แล้วนั่งเป็นไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
ก็คนขับคงจะใช้ความเร็วมากอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วเขาก็จะเลือกช่วงเวลาที่มันไม่ใกล้กับเทศกาล
ครับ
เพราะว่าถ้าใกล้เทศกาลมันก็จะมีด่านเยอะ
เอาละฮะเราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับ